ครับผมนะฮะมาดูอนุสาวรีย์จ่าแซมกันแบบสดๆนะวันนี้นะเขาแห่มาที่บริเวณที่ศูนย์งานนะครับผมแล้วก็มาจอดให้ ชาวแม่สายได้รับชมนะครับผม ตอนนี้จ่าแซมนะที่เรียกว่าโด่งดัง โด่งดังทางด้านหมูป่านะฮะก็เขาได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นไว้เดี๋ยวเขาจะแห่มาที่แม่สายแล้วก็เอากลับไปที่ถ้ำหลวงนะผม ตอนนี้ดู ตอนนี้อาจารย์เฉลิมชัยนะอ่ากำลังโฆษณาตรงตรงโน้นนะ
ผมออกมาจากวัดขุนตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ
ครับผม
เก้าโมงฝนตกมาโดยตลอด
อ่าก็คนเยอะแยะมากมายนะผมมามามาร่วมชมนะทั้งชาวไทยทั้งชนเผ่านะผม ทั้งชาวไทยทั้งทั้งชนเผ่านะ ตรงนี้ ศูนย์สารน้ำมันนะครับผม
นะรอตั้งแต่บ่ายโมงผมออกมาตั้งแต่เก้าโมงแล้วเดี๋ยว เขากลัวว่าเขาจะไปติดตั้งประกันนะครับเดี๋ยวมันบ่ายสองบ่ายจะไปศาลนะครับเดี๋ยวต้องทำเวลา
ครับผมที่ต่อครับผมนะ ตรงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาสถานที่ตรงนี้นะหลายคนคงจะรู้จักดีนะตรงนี้รูปปั้นหุ่นของจ่าแซมนะครับผม เขาก็เรียกว่า ตอนที่เขาแห่นะแห่ตรงตรงจากเชียงรายมาที่แม่สายผมเคยถ่ายทำครั้งหนึ่งนะแต่คลิปยังไม่ได้ลงก็คงจะลงพร้อมๆกันนะแล้วก็ตอนนี้ผมมาถ่ายทำตรงที่นะฮะ ถ้ำหลวงนะครับผมมาดูนะ รูปปั้นจ่าแซมเขาแล้วก็ ดูบรรยากาศไปรอบๆนักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม อ่าส่วนมากจะเป็นชาวต่างจังหวัดดูบรรยากาศไปรอบๆแป๊บหนึ่งอากาศครึ้มๆนะฮะวันนี้ อ่าตอนนี้นะฮะ ที่เรียกว่าถ้ำหลวงถ้ำหลวงชื่อเสียงโด่งดัง อ่าโด่งดังมากๆนะครับผม จากที่อ่าไม่มี คนที่รู้จักตอนนี้กลายเป็นที่รู้จักนะตรงนี้ อ่าก็ใต้ฐานนี่ก็เป็นรูปหมูนะครับผม อ่าเรียกว่าหมูป่านะตรงนี้ก็เป็นจ่าแซมที่ที่เขาหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะ หลายท่านคงจะได้ชมไปเรียบร้อยนะเอาข่าวเอาไปเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้มาผมก็พามาดูของจริง อ่านักท่องเที่ยวนะครับผม เขาว่าขนาดยังไม่ใช่ตรงนี้ยังไม่ใช่วันหยุดนะถ้าเป็นวันหยุดนี่จะเยอะกว่านี้นะผม ตรงนี้ก็ วนอุทยานถ้ำหลวงนะหลังจากที่เขาปรับปรุงให้คงจะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของแม่สายเชียงรายที่หนึ่งนะครับผม รับรองนะตรงสิ้นปีนี้คนคงจะเยอะแยะแน่นอนแต่ตรงนี้เขายังไม่เสร็จบริบูรณ์นะเห็นจะมีการปรับปรุง อีก หลายที่นะครับผม ตอนเข้ามาก็เห็นมีปรับปรุงทั้งอะไรถนนหนทางแล้วก็ เครื่องอะไรต่างๆนะครับผม เดี๋ยวไปกัดรอบๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ตรงที่ถ้ำอีกครั้งหนึ่งนะไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า ฝรั่งก็มานะ นักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยนะผม รูปปั้นจ่าแซม ครับผมจะพาไปดูที่ที่ถ้ำตรงปากถ้ำนะฮะ ขอบคุณครับผม